الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه المهتدين المتمسكين بالدين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ศรัทธาชนชาวนะฮ์ดะตุลอิสลาห์ที่เคารพรักยิ่งทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงใช้ให้เรานั้นมีความตักวาหรือยำเกรงต่อพระองค์ ด้วยกับการปฏิบัติในสิ่งที่พระองค์ทรงใช้ และหลีกห่างจากสิ่งที่พระองค์ทรงบัญญัติห้าม แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเรานั้นได้พลาดพลั้งไปกระทำในสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม เราในฐานะที่เป็นศรัทธาชน ก็ให้เรานั้นรีบเร่งในการที่จะขออภัยโทษต่อพระองค์ ดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่า ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูตูบูอิลัลลอฮิตอบะตันนะซูฮา อาซาร็อบบุกุมอัยยุกัฟฟิรอันกุมซัยยิอาติกุม วะยุดคิละกุมญันนาตินตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮาร ใจความโดยสรุปว่า โอบรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ย จงทำการขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์เถิด ด้วยกับการขออภัยโทษอย่างจริงจัง บางทีอัลลอฮ์จะทรงลบล้างความผิดของพวกเจ้า และนำพวกเจ้าเข้าสู่สวงสวรรค์ซึ่งมีสายน้ำไหลผ่านอยู่เบื้องล่างของมัน ท่านพี่น้องทั้งหลายครับ ลูกของกวางเมื่อมันคลอดออกมาได้ไม่นาน มันก็สามารถที่จะวิ่งได้อย่างคล่องแคล่วและโดยความคึกคะนอง และบางทีมันก็จะวิ่งออกห่างไปจากแม่ของมัน แต่เมื่อมันรู้สึกว่ามันกำลังตกอยู่ในความอันตราย มันก็จะรีบวิ่งกลับมาหาแม่ของมันโดยเร็วที่สุดเพื่อความปลอดภัย และแม่ของมันก็จะทรงคุ้มครองหรือปกป้องลูกของมันจนสุดชีวิต เปรียบเทียบได้กับการที่บ่าวคนใดคนหนึ่งได้กระทำความผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเขาได้สำนึกผิดและทำการขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แน่นอนพระองค์ก็พร้อมที่จะชี้นำและอภัยโทษให้กับเขา แน่นอนแหละครับการใช้ชีวิตของมนุษย์ในแต่ละวันนั้น ย่อมที่จะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้เสมอ อันเนื่องมาจากความหลงลืม และกระทำตามอารมณ์หรือการล่อลวงของชัยฏอน ดังหะดีษของท่านนบีที่ว่า กุลบะนีอาดัมคอตตออุนวะคอยรุลคอตตออีนัตตะวาบีนใจความว่า บรรดามนุษย์นั้นคือผู้ที่กระทำความผิด และผู้ที่ดีที่สุดในหมู่พวกเขานั้นก็คือผู้ที่กลับเนื้อกลับตัว ท่านพี่น้องผู้ที่มีความต้องการที่จะให้การเตาบัตของเรานั้นถูกตอบรับทั้งหลาย เงื่อนไขของการเตาบัตนั้นมีอยู่ด้วยกันหลายเงื่อนไขด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการเสียใจต่อความผิดที่เราได้กระทำไป การตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะไม่หวนกลับไปทำอีก และการคืนสิทธิ์ให้กับเจ้าของสิทธิ์ที่แท้จริง แต่อีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้การเตาบัตของเรานั้นสมบูรณ์ และถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความเสียใจต่อความผิดที่เราได้กระทำไปนั่นก็คือน้ำตา เราอาจจะใช้น้ำตาในโอกาสต่างๆ แต่มีสักครั้งไหมที่เราใช้น้ำตาในการแสดงออกถึงความเสียใจต่อความผิดที่เราได้กระทำไป โดยส่วนมากแล้วเหตุที่จะทำให้เราเสียน้ำตานั้นก็อันเนื่องมาจาก คนที่เรารักได้จากไป ตกงานทรัพย์สินสมบัติได้พร่องไป หรือลูกหลานไม่เป็นอย่างที่เราได้คาดหวังเอาไว้ และยิ่งไปกว่านั้นเราบางคนอาจจะเคยเสียน้ำตาให้กับภาพยนตร์หรือละคร ในบางตอนที่นักแสดงเนี่ยตีบทแตก หรือในบางฉากบางตอนที่พระเอกหรือนางเอกได้เสียชีวิต เราก็อินไปกับภาพยนตร์หรือละคร เสียใจเสียน้ำตาโดยไร้ประโยชน์ นักแสดงผู้กำกับต่างก็ได้รับคำชมไปต่างๆนานา แล้วผู้กำกับแห่งโลกใบนี้ล่ะ ผู้ที่ทรงใช้ให้เรานั้นปฏิบัติในสิ่งที่พระองค์ทรงใช้ และหลีกห่างในสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม แต่เรากลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม เราแสดงแต่บทบาทของบ่าวผู้ฝ่าฝืนบ่าวผู้ทรยศ บ่าวผู้ที่กระทำแต่สิ่งที่พระองค์ทรงห้าม และบทบาทของบ่าวเจ้าน้ำตา บ่าวผู้ที่เสียใจต่อความผิดที่ได้กระทำไป เราเคยแสดงกันบ้างไหม ท่านพี่น้องที่เคารพรักครับ มนุษย์ทุกคนล้วนที่จะมีความผิดด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตาม เว้นแต่บุคคลที่อัลลอฮ์ได้ทรงปกป้องคุ้มครองเอาไว้ หนึ่งในนั้นก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และแม้ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะโดนปกป้องคุ้มครองจากความผิดต่างๆท่านก็ยังคงทำการขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ในวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า100ครั้งอยู่โดยเสมอ นั่นแสดงให้เห็นถึงความสำคัญต่อการขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ เพราะว่าบาปที่เราได้กระทำไปนั้นมันจะยังคงติดตัวอยู่กับเราถ้าหากว่าเราไม่ทำการเตาบัต และเมื่อบาปยังคงติดตัวอยู่กับเรา เราก็จะได้รับการลงโทษจากความผิดที่เราได้กระทำในโลกอาคิเราะห์ ท่านพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย สิ่งที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนั้น ก็เพื่อที่จะ เตือนตัวของผมเองและเตือนผู้ที่มีความต้องการที่จะกลับเนื้อกลับตัว ให้รู้สึกสำนึกต่อความผิดที่ได้กระทำไป ไม่ว่าจะตั้งใจหรือพลาดพลั้งไปก็ตาม และขอให้การเตาบัตของเรานั้นเป็นการเตาบัตที่นะซูฮา ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และได้รับทางนำอันเที่ยงตรงก่อนที่ประตูเตาบัตจะถูกปิดลง ก่อนที่วิญญาณจะถึงลูกกระเดือกก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายจะสิ้นสุดลง ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ให้มากๆในวันที่ยังมีโอกาสให้ขอ ขอในทุกๆเช้าที่เราตื่นขึ้นมาจงจำไว้ อัลลอฮ์ให้โอกาสแก้ตัวกับเราเสมอบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอาซีมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุม วะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. وعليكم بالجماعة، فإن يد الله مع الجماعة، ومن شذ شذ في النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين وعن آله وأصحابه أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم والله يعلم ما تصفون.